สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ D Home Living พาท่านผู้ชมมาชมบ้านสำเร็จรูปนะครับ ที่เป็นแบบบ้านสไตล์โมเดิร์นกันนะครับ ก็เป็นการเปลี่ยนแนวกันบ้างนะครับ จากที่ผมเคยไปรีวิว ตัวบ้านที่เป็นสไตล์ English Cottage มาเยอะแล้วนะครับ วันนี้ก็มาดูแบบบ้านที่เป็นสไตล์โมเดิร์นกันบ้างนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับเป็นของพี่หมูนะครับ ตั้งอยู่ที่นางลิ้นจี่กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับ ผมแจ้งราคาไว้ก่อนนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,900,000 บาทนะฮะ พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านเองนะครับอยู่ที่ 115 ตารางเมตรนะฮะ แบ่งเป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ห้องโถง 1 ห้องครัวนะครับ แล้วก็ตรงข้างหลังตัวบ้านก็จะมีจุดบันไดนะครับ ภายนอกตัวบ้านซึ่งสามารถ เข้าใช้ขึ้นลงระหว่างชั้น 2 แล้วก็ชั้น 1 ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ โดยที่ไม่ต้องเข้าใช้ตัวบันไดภายในตัวบ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นการใช้ประโยชน์อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ขนาดของตัวบ้านเองนะครับ ก็คือขนาดความกว้างอยู่ที่ 3.5 เมตรนะฮะความยาวของตัวบ้านอยู่ที่ 19.22 เมตรเลยนะครับ แล้วก็มีความสูงถึง 5 เมตรนะครับ เพราะว่าเป็นแบบบ้านที่เป็น 2 ชั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบบ้านที่มีความกว้างความใหญ่มากๆเลยนะครับ เป็นแบบบ้านหลังหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมมารีวิวที่มีลักษณะของตัวบ้านที่ใหญ่มากๆนะฮะ ภายในข้างล่างที่ท่านผู้ชมได้เห็น เป็นห้องนอนห้องที่1นะครับ มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 3.3 เมตรนะฮะ แล้วก็ยาวอยู่ที่ 3.5 เมตรนะคะ แต่ว่าภายในของตัวบ้านหรือตัวห้องต่างๆ ก็ยังไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์นะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาถ่ายก่อนนะครับ เสร็จสิ้นสักประมาณสัก 90% แล้วนะครับ ก็เหลือแค่การเก็บรายละเอียดของตัวงานตัวบ้านทำความสะอาดเล็กๆน้อยๆก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตัวหลังคาเองนะครับ ข้างบนก็จะเป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับบุด้วย ฉนวนกันความร้อนของ SCG Stay Cool หนา 3 นิ้วเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นของ ตัวหน้าบ้านนะครับ 3 ขั้น แต่ตรง หน้าบันไดก็จะเป็นประตูนะครับ ประตูตรงนี้จะเป็นประตูอลูมิเนียมลายไม้สักนะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นแต่ว่าการติดตั้งยังไม่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูภายในตัวบ้าน ข้างหลังบ้านแทนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของห้องครัวนะครับ โซนห้องครัวก็ใหญ่มากๆเลยนะครับ ยังไม่มีตัวเคาน์เตอร์ตัวซิงค์ต่างๆเข้ามานะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นในมุมกว้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบบ้านที่สวยงามมากๆเลยนะครับ มีการตกแต่งนะครับด้วยลวดลายต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงตัว ฝ้าตัวผนังเองก็เป็นตกแต่งลายไม้นะครับ ตรงนี้ก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ก็จะเป็นบันไดนะครับ บันไดข้างหลังตัวบ้านเป็นบันไดโครงเหล็กนะครับ ก็ซึ่ง สามารถเข้าขึ้นลงระหว่างชั้น 1 กับชั้น 2 ได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับ ก็มีหลังคาครอบคลุมระหว่างตัวบันได เต็มตัวบันไดเลยนะครับ ก็ซึ่งสามารถทำให้กัน ฝนกันน้ำได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ว่าพวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเองนะครับ ก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าสามารถที่จะทนแดดทนฝนได้เป็นอย่างดี เพราะว่าโครงเหล็กที่ใช้ก็จะเป็นโครงเหล็กกัลวาไนซ์นะครับที่ซึ่งเป็นที่นิยมกันอยู่แล้วนะครับสำหรับบ้านน็อกดาวน์เพราะว่าถือว่าเป็นเหล็กที่ป้องกันสนิมได้เป็นอย่างดีนะฮะอายุการใช้งานก็ยาวนานนะครับนับเป็น10 ปีนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องสนิมเป็นอย่างใดนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวซึ่งความยาวเนี่ยก็ยาวมากๆเลยนะครับสำหรับห้องครัวเองก็ยาวอยู่ที่ประมาณ 5.6 เมตรนะฮะกว้างก็ตามลักษณะตัวบ้านเลยนะครับ ประมาณ 3.5 เมตรนะฮะก็เป็นพื้นที่ที่ ยาวมากๆเลยนะครับ ขอโทษทีนะครับสำหรับตัวความกว้างเองนะครับ กว้างอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรนะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่เอาไว้สำหรับ ซักล้างนะฮะทำความสะอาด แล้วก็จะเป็นมุมของห้องครัวนะครับ แล้วก็ถัดไปที่ท่านผู้ชมได้เห็น นับจากนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องรับประทานอาหารนะฮะติดกับห้องครัวเลยนะครับ ก็จะเป็นห้องรับประทานอาหารเอาไว้ นั่งรับประทานอาหารตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะ รับลมชมวิวตรงที่เป็นประตูบานใหญ่ที่ท่านผู้ชมได้เห็นตะกี้นะครับ ตรงนี้เองก็เป็นจุดที่เป็นประตูอลูมิเนียมลายไม้สักที่ผมได้แจ้งไป ก็ถือว่าเป็นประตูที่สวยงามมากๆอีกแบบหนึ่งนะฮะสำหรับท่านผู้ชมที่อยากได้ไอเดียในการตกแต่งบ้านนะครับ ไม่อยากใช้ตัวที่เป็นไม้จริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นไม้จริงเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะโดนปลวกนะฮะแล้วก็ไม้บวมได้ก็ใช้เป็นแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของห้องเก็บของใต้บันไดนะครับ เรามาชมกันต่อเลยนะครับสำหรับห้องน้ำห้องที่1นะครับ ห้องน้ำห้องที่ 1 ก็มีขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรนะฮะยาวอยู่ที่ 2.2 เมตร ซึ่ง มีความกว้างแล้วก็ใหญ่มากนะฮะมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของตู้นะครับอาบน้ำตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของพี่หมูเจ้าของบ้านนะคะเป็นคนซื้อแล้วก็จัด วางเองนะครับในส่วนของกระเบื้องนะครับก็ปูเต็มเลยนะครับก็ซึ่งพี่หมูก็จะเป็นคนที่เลือกลายเองเช่นกันนะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะฮะห้องนอนห้องที่1เป็นห้องนอนชั้นล่างกว้างอยู่ที่ 3.3 เมตรยาวอยู่ที่ 3.5 เมตรเลยนะครับ ภายในตรงนี้ก็จะมีจุดติดตั้งแอร์ไว้เรียบร้อยนะครับอนาคตก็เอาแอร์มาติดตั้งก็สามารถที่จะ ไว้นอนพักผ่อนได้อย่างสบายๆเลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเดินกลับย้อนเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของบันไดนะครับบันไดตรงนี้ก็จะเป็นบันไดโครงเหล็กนะฮะแล้วก็ตกแต่งด้วยไม้เป็นไม้จริงๆเลยนะครับตรงนี้ก็จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปบนชั้น2แล้วนะครับภายใน ตัวชั้น2เองก็คล้ายๆกับตัว บ้านที่เป็นชั้น1นะครับก็จะมีขนาดก็พอๆกันตรงนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาชมตัวห้องน้ำกันก่อนนะครับ ตรงห้องน้ำตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องที่2นะครับก็ลักษณะก็คล้ายๆกับห้องน้ำห้องที่1นะครับในส่วนของรายละเอียดการตกแต่งต่างๆนะครับตัวสุขภัณฑ์ต่างๆก็ครบครันนะครับแต่ว่าตัวที่เป็น shower กั้นอาบน้ำเนี่ยทางด้านพี่หมูก็เป็นคนจัดมาเองอย่างเช่นเคยนะครับ ซึ่งขออภัยกับท่านผู้ชมนะครับที่อาจจะมองดูแล้วลักษณะบ้านอาจจะมืดไปหน่อยนะครับเพราะว่ายังไม่ได้มีการต่อไฟฟ้าเข้ามานะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับซึ่งผมก็มา ถ่ายทำนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันก่อนครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2ชั้นบนนะครับก็ดูวิวทิวทัศน์สวยงามมากๆเลยนะครับ มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 3.3 เมตรยาวอยู่ที่ 3.5 เมตรเช่นกันนะครับตรงประตูเองก็จะเป็นประตูลักษณะคันโยกนะฮะลายเป็นลายไม้สักสวยงามนะครับเดินย้อนกลับไปนะครับตรงที่เป็นโถงบันไดตะกี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วน ของห้องโถงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะประมาณห้องทำงานนะครับมี2ห้องด้วยกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นห้องแรกที่ท่านผู้ชมได้เห็นก็กว้างอยู่ที่ประมาณ 3.4 เมตรนะฮะยาวอยู่ที่ 3.5 เมตรนะครับ ก็จะมีหน้าต่างนะครับผมแจ้งนิดนึงนะฮะประตูหน้าต่างที่จะเป็นลาย สีดำแบบนี้นะครับวงกบสีดำก็จะเป็น ประตูหน้าต่าง UPVC นะฮะของบริษัทมาริษาแลนด์เป็นคนผลิตเองนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ก็มั่นใจได้เลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการรั่วซึมนะครับ ก็ไม่มีอย่างแน่นอนนะครับ ก็สามารถจะใช้ได้ยาวนานแต่หลายปีเลยนะครับ ซึ่งเป็นประตูหน้าต่างที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนของห้องทำงานห้องที่2นะครับ ก็มีขนาดความกว้างอยู่ที่ 3.3 เมตรนะฮะ ยาวอยู่ที่ 4.1 เมตร ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบันไดเหล็กนะฮะที่ผมพาท่านผู้ชมมาดูตั้งแต่ตอนแรกก่อนที่จะขึ้นบนชั้น2นะครับ ก็มีการปูด้วยพื้นไม้เทียมนะครับ แล้วก็มีการทาทับด้วยสีลาย สีเบจประมาณนี้นะครับ ตัดกับเหล็กนะฮะที่เป็นกล่องเหล็กสีดำทำให้ตัวบ้านดูมีมิติสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็สามารถติดต่อ Line @marisaland ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมในครั้งนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ